สวัสดีจ้า ต่อมานะคะเราก็จะมาเจอโจทย์ปัญหาระบบสมการค่ะ ที่ประกอบไปด้วยสมการดีกรี2ทั้ง2สมการเลยเนาะ ซึ่งขั้นตอนการทำเหมือนกันก็คือกำหนดตัวแปร x y สร้างระบบสมการ แก้สมการแล้วก็ตรวจคำตอบ เรามาดูโจทย์กัน ตัวอย่างที่1บอกว่า จงหา อันนี้ให้หาซะแล้ว จำนวนบวก2จำนวน เน้นนิดนึง 2จำนวนนี้คือจำนวนบวกนะ ต่อไปแล้วเงื่อนไขคืออะไรล่ะ เงื่อนไขบอกว่า ผลบวกของจำนวนทั้งสองคูณด้วยผลต่างของจำนวนทั้งสองเท่ากับ 40 ประโยคถัดมา 3 เท่าของผลบวกของกำลังสองของแต่ละจำนวนเท่ากับ267ส่วน2พอได้โจทย์เรียบร้อย เราก็กำหนดใช่ไหมคะ ตัวแปร เราก็เลยให้ จำนวนแรก คืออะไรดี คือ x จำนวนที่2คืออะไร คือ y เรามีตัวแปร x y นะ ทีนี้เราก็จะมาเขียนระบบสมการกัน ประโยคเขียวเนี่ยคือคำถามเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะสตาร์ท สมการแรกด้วยสีฟ้าละกัน ผลบวก ของจำนวนทั้งสอง ผลบวกของจำนวนทั้งสองเป็นยังไง จำนวนทั้งสองคือ x กับ y เขาบอกว่าผลบวก ได้ผลบวกแล้ว ต่อไปคูณด้วย คูณด้วย ผลต่างของจำนวนทั้งสอง ผลต่างก็คือเอามาลบกันค่ะ เท่ากับ 40 เราจะได้แบบนี้นะ ก็เลยเขียนว่า x บวก y คูณกับ x ลบ y เท่ากับ 40 ทีนี้เราจะตั้งชื่อให้เขาเป็นสมการที่1เลยดีไหม มันดู เกะกะเทอะทะ เพราะฉะนั้นเราสามารถแปรรูปได้ก่อนไหมคะ เราเคยเจอแบบนี้ที่ไหน ที่สูตรผลต่างกำลังสอง เอาแล้วเมื่อกี้เจออะไรไปบ้าง สมบัติเลขยกกำลัง กำลังสองสมบูรณ์ อันนี้มาผลต่างกำลังสอง ซึ่งผลต่างกำลังสองมีอยู่ว่าอะไรนะคะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับ หน้าลบหลัง คูณหน้าบวกหลัง การคูณมีสมบัติสลับที่ได้ เพราะฉะนั้น คูณวงเล็บหนึ่ง บวกวงเล็บหนึ่งลบวงเล็บหนึ่งสลับที่กันได้ เราก็เลยทำก้อนนี้ให้เป็นรูปนี้ ก็จะได้ว่าหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองหน้าของเราคือ x กำลังสองหลังของเราคือ y ก็เป็นลบ y กำลังสองเท่ากับ 40 เราก็จะได้สมการที่หน้าตาน่ารักขึ้น ก็เลยตั้งชื่อเขาให้เป็นน้องหนึ่ง ต่อไป 3 เท่าของผลบวก 3 เท่าเดี๋ยวก็คือต้องเอา 3 ไปคูณเนาะ คูณกับใคร คูณของผลบวก ต้องมีการบวกก่อนแล้วใส่วงเล็บนะ กำลังสองของแต่ละจำนวน ก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ 267 ส่วน 2เอาใหม่นะ 3 เท่าของผลบวกของกำลังสองของแต่ละจำนวน เท่ากับ 267 ส่วน 2 ถ้าให้สวยจัดเครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกัน มันเป็นสมการที่ดูแล้วหน้าตาไม่น่ารักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองเอา 3 เนี่ยที่คูณอยู่ย้ายลงมาหาร ซึ่ง 2 เป็นตัวหารอยู่แล้วใช่ไหมคะช่วยกันตัดนะ 3 1 3 3 8 24 เหลือเศษ 2 เศษ 2 ตรงนี้ 3 9 27 ได้ 89 ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองตัดแล้วได้ 89 ส่วน 2 มันก็ยังไม่น่ารักเท่าไหร่ เพราะมันเป็นเศษส่วน มี 2 เนี่ยเกะกะ เราก็เลยย้าย 2 ขึ้นไปคูณ แต่เอาไปคูณอะไรต้องคูณทั้งหมดนี้ ก็จะได้ว่า 2 คูณ x กำลังสองก็ได้ 2x กำลังสองบวก 2y กำลังสองเท่ากับ 89 เป็นสมการที่พอรับได้ไหมคะ รับได้แล้วเนาะ ก็เลยให้ชื่อว่าเป็นน้อง2ทีนี้เรามีสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 ถ้าอยากให้ตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งหายไปสัมประสิทธิ์ต้องเท่ากัน แต่สมการที่ 1 ตัวนี้ข้างหน้า x กำลังสองกับ y กำลังสองยังเป็น 1 อยู่เลย เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เท่ากับสมการที่ 2 เราต้องคูณ 2 เข้าไป ก็เลยได้ว่าเอาสมการที่ 1 คูณ 2 ก็จะได้ 2x กำลังสองลบ 2y กำลังสองอย่าลืมเอา 2 คูณขวามือด้วยได้ 80 ชื่อใหม่ของเขาก็คือน้อง 3 ตอนนี้สัมประสิทธิ์เท่ากัน จะกำจัดอะไรก็ได้ นั้นเดี๋ยวครูจูนจะเลือกกำจัด y พอกำจัด y ไปดูเครื่องหมายก่อน เป็นบวกกับเป็นลบ ดังนั้นก็เลยเอา2สมการนี้มาบวกกันซะเลย เอาสมการที่2บวกสมการที่3ก็จะได้ความว่าโซนที่เป็นของ x บวกกันได้ 4x กำลังสองที่มีน้อยเนาะ ต่อไปเอาที่เป็น y กำลังสองบวกกันได้บวก2กับลบ2หมดเนาะ y หมดเท่ากับขวามือบวกกัน 89บวก80ได้169จากนั้นเราจะหาค่า x เราก็ย้าย4ไปหาร ตอนเราเรียนเรื่องจำนวนจริง ถ้ามีโจทย์อยู่ว่า x กำลังสองเท่ากับ4หา x ยังไง x เราก็จะได้มาอะไรคูณกันได้4ก็คือ2กับลบ2หมายถึง2กำลังสองได้4ลบ2กำลังสองได้4นะ อีกอันนึงถ้า y กำลังสองเท่ากับ169ล่ะ y ก็คือถอดรูทได้13เราก็ต้องตอบ2คำตอบ13กับลบ13เห็นไหมคะเรามี169ด้วยมี4ด้วยดังนั้น x ของเราก็คือ13ส่วน2กับลบ13ส่วน2ทีนี้เรามาดูก่อน x เนี่ยมี2คำตอบใช้ได้ทั้ง2คำตอบเลยไหมไปดูโจทย์สิเมื่อกี้ครูจูนเน้นว่าจำนวนบวกใช่ไหมคะเราได้มา2คำตอบก็จริงแต่เราต้องการจำนวนบวกเราก็เลยตัดอันนี้ทิ้งแต่ถามว่าต้องเขียนไหมเขียนค่ะเราตัดทีหลังเราก็ได้ x มาคำตอบเดียวเราก็เลยแทน x เท่ากับ13ส่วน2ในสมการไหนดีอันไหนดีอันไหนง่ายง่ายหมดแหละเนาะในสมการที่1ละกันซึ่งสมการที่1บอกว่า x กำลังสองลบ y กำลังสองเท่ากับ40เราก็แทนค่า x ของเราคือ13ส่วน2ยกกำลังสองลบ y กำลังสองแล้วจะเท่ากับ40 13 ส่วน 2 ทั้งหมดกำลังสอง ได้ 169 ส่วน 4 ทีนี้เราจะย้าย y จากลบไปเป็นบวกข้างขวา เราก็เลยย้าย 40 มานะ เป็นลบ 40 แต่ 40 ตรงนี้ถ้าหนูมองดีๆ มันมีส่วนเป็น 1 ค่ะ เราก็เลยทำส่วนให้เท่ากันโดย คูณ 4 เข้าไป แต่ต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะ คิดเร็วนิดนึง ตัวนี้ 40 คูณ 4 ได้ 160 แล้วมีส่วนเป็น 4 เท่ากันจึงลบกัน 169 ลบ 160 ได้ 9 ส่วน 4 เท่ากับ y กำลังสอง ทีนี้เดี๋ยวเราจะหา y ใช่ไหม จำนวนใดยกกำลังสองแล้วได้ 9 ก็คือ 3 กับลบ 3 ข้างล่าง อะไรยกกำลังสองได้ 4 ก็คือ 2 กับลบ 2 ดังนั้นคำตอบของเราก็จะเป็นเศษ 3 ส่วน 2 กับลบ 3 ส่วน 2 แต่อย่างที่บอกจำนวนบวก 2 จำนวน อันนี้ต้องเขียนแต่สุดท้ายตัดทิ้ง เราก็เลยได้ความว่า จำนวน 2 จำนวนนั้นก็คือ 13 ส่วน 2 กับ 3 ส่วน 2 ค่ะ เราก็เลยดังนั้น จำนวนบวก 2 จำนวนนั้นคือ 13 ส่วน 2 และ 3 ส่วน 2